สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว Pattern Brush นะครับ ซึ่ง Pattern Brush เนี่ยก็จะเป็นการทำหัวแปรงนะครับ ที่เป็นลวดลายนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวโปรแกรม Illustrator เนี่ยนะครับ การทำลวดลายเนี่ยหรือการใช้งานของตัวหัวแปรงที่เป็นลวดลายเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 วิธีหลักๆนะครับ 1. นะครับ การทำหัวแปรงนะครับ การเลือกหัวแปรงจากตัวโปรแกรม Illustrator ซึ่งนะครับ ก็เขามีมาให้นะครับ เราก็มาเปิดในส่วนของตัว Brush Panel นะครับ ตรงนี้นะครับ Brush Panel ที่เป็นรูปกระป๋องนะครับ แปรงสีนะครับ ซึ่งเป็นรูปกระป๋องแปรงสีนะครับ ตัวนี้ พอเราคลิกไปที่ตัว Brush Panel แล้วนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของตัว หน้าต่างนะครับ ตัวเครื่องมือ brush นะครับ ซึ่ง brush เนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 ประเภทหลักๆ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว Pattern Brush นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ brush ที่ตัว Illustrator เนี่ยนะครับเขาเตรียมมาให้เรานะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวโปรแกรม Illustrator เนี่ยก็ยังมีเพิ่มขึ้นให้เรานะครับ โดยที่มาที่ตัว Brush Library Menu นะครับแล้วก็กดคลิกเข้ามาครับ คลิกซ้ายนะครับ ตรงนะครับ Brush Library ก็จะเหมือนกับห้องสมุดนะครับ ที่เราเก็บตัว Brush เอาไว้ นะครับนะแล้วก็คลิกซ้ายเข้ามาครับ ทีนี้ Brush Pattern Brush เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของตัว border นะครับ หรือการทำกรอบนะครับ รูปร่างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือเป็น border ที่เป็น dash นะครับ ก็คือจะเป็นพวกเส้นปะต่างๆนะครับนะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ตัว เครื่องมือ brush นะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในตัว brush panel นะครับ หรือตัวถาดนะครับ ถาดเครื่องมือของตัว brush นะครับนะเราสามารถที่จะเลือกไปเรื่อยๆได้นะครับนะเราชอบอันไหนแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ อย่างเช่นอันที่ 2 ก็คือเป็น border นะครับ decorative นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายต่างๆนะครับ เป็นลวดลายต่างๆอย่างเช่นอย่างนี้นะครับนะผมก็คลิกซ้ายเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของตัว brush ให้เข้าไปในตัว brush panel นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับนะสามารถที่ใช้งานได้เลยอย่างเช่น เราลากเส้นมานะครับ เส้นตรง เสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่ตัว Pattern Brush นะครับ ตัวลายลวดลายต่างๆนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาในตัว เส้นที่เราลากเข้าไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการแรก นะครับที่เราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของตัว Pattern Brush ได้ ทีนี้วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือ ถ้าสมมติว่าตัวลวดลายนะครับที่ Illustrator เขาให้มาเนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับตามที่เราต้องการ นะครับ ไม่มีลวดลายตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราก็จะมีวิธีต่อมาก็คือเราก็สร้างเอง นะครับ เราสามารถที่จะสร้างตัว Pattern Brush เองได้นะครับ โดยการที่จะใช้ Pen Tool นะครับ ก็คือวาดลวดลายขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มในส่วนของตัว Pattern Brush นะครับ แล้วก็ วิธีที่3นะครับ วิธีสุดท้ายก็คือจะเป็นการดาวน์โหลด ตามเว็บไซต์นะครับ ที่เขามีการแจกในส่วนของตัว Pattern Brush นะครับ ก็จะมีคนทำนะครับ แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กับ คนอื่นนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับว่า Pattern Brush นั้นเนี่ยนะครับมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีแบบที่มีลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้ามีลิขสิทธิ์ก็คือเราก็ต้องซื้อนะครับ นะแต่ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์แล้วก็คือเราก็ใช้ได้เองเลยนะครับนะใช้ได้ นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูในส่วนของตัว นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Pattern Brush ที่เราสร้างเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีหรือขั้นตอนนะครับในการทำ นะครับว่าเราจะมาสร้างตัว Pattern Brush ได้ยังไงนะครับ ซึ่งตัว Pattern Brush นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดนะครับ 5 ส่วนหลักๆนะครับนะจะมีการองค์ประกอบนะครับอยู่ทั้งหมดก็คือ 5 ส่วนหลักๆนะครับ ก็จะมีตัว outer corner tile นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของมุมด้านนอกนะครับนะเราดูรูปนะครับ เวลาเราลากเส้นนะครับที่เป็นตั้งฉากเนี่ยนะครับ ตัวลายเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นให้นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาก็คือตัวที่2นะครับก็คือเป็นในส่วนของ side tile side tile ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวลายเส้น นะครับโดยตรงเลย นะครับนะลายเส้นโดยตรงนะครับ เราสามารถที่จะใช้เหมือนกันก็ได้ หรือแตกต่างกันก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาก็คือ inner corner tile นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ลากเส้นมุมข้างใน นะครับ เป็นการลากเส้นมุมข้างใน นะครับตัวต่อมาก็คือเป็นในส่วนของตัว start นะครับ start tile ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะสร้างรูปแบบนะครับหรือลวดลายนะครับ ถ้าเรามีในส่วนของจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ end tile ก็คือจุดสุดท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบของตัว pattern brush นะครับ ที่เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างทั้งหมดก็คือ 2 จุดนะครับ ก็คือ จุดมุมนะครับ outer corner นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือตัว เส้นนะครับ ตัวเส้นหรือตัวขอบนั่นเองนะครับนะอันนี้เราก็มาดูในส่วนขององค์ประกอบก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างนะครับก็คือเป็นกรอบนะครับ ในสไตล์ของจีนนะครับ จีนหรือเกาหลีก็ได้นะครับนะจีนหรือเกาหลีก็ได้ นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ทำเป็น ในส่วนของตัวอาจจะเป็น artwork นะครับนะงาน art อะไรเงี้ยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างนะครับตัวขอบมุมของตัว Pattern Brush นะครับ ก็เราจะใช้สี่เหลี่ยม นะครับ เราลากสี่เหลี่ยมมานะครับ เวลาเราลากสี่เหลี่ยมเนี่ยก็กด Shift กับ Alternate เอาไว้ด้วยเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อให้นะครับเวลาเราลากเนี่ยมันจะสมมาตรก็คือ ความสูงกับความกว้างเนี่ยนะครับมันเท่ากัน นะครับ ความสูงกับความกว้างเท่ากัน แล้วก็ปุ่ม Alternate ก็คือจะเป็นการเริ่มจากจุดที่เราเริ่มต้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นการเริ่มจากจุดกึ่งกลางที่เราลากขึ้นมานะครับ แล้วก็กะสัก นะครับ พอสมควรแล้วกันนะครับ ทีนี้ ผมขอเพิ่มตัว stroke นะครับ ก็คือความหนาของเส้นขอบนะครับ ประมาณนะครับ ก็สัก นะครับสัก 10ละกันสัก 5ละกันนะครับนะสัก 5ละกันนะครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ1ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับนะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่ตัวนะครับ Shape Tool นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า Shape Tool นะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกนะครับ อยู่ประมาณ 6 เครื่องมือนะครับ ตัวหนึ่งก็คือเป็นตัววงกลมนะครับ หรือเราเรียกว่า Ellipse Tool นั่นเองนะครับเราก็เลือกมาครับ ทีนี้เราก็จิ้มไปยังจุดที่เราต้องการสร้างนะครับ แล้วก็กด เหมือนเดิมครับ ก็คือ Shift Alternate นะครับ เพื่อให้มันสมมาตรแล้วก็เริ่มจากจุดที่เราจะลากนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้ตัว สีพื้นตรงนี้ไม่มีนะครับนะมีแต่สีขอบ นะครับนะเสร็จทีนี้เราก็ลากตัววงกลมเนี่ยนะครับ ไปซ้อนกันกับในส่วนของตัวสี่เหลี่ยม นะครับ ไปซ้อนกันกับในส่วนของตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำวงกลมอีกอันนึงข้างในนะครับ ให้มันเป็นจุด นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Object นะครับ แล้วก็ Transform นะครับ แล้วก็เลือกตัว Scale นะครับ จะเป็นการสร้างนะครับตัวรูปวงกลมอีกรูปหนึ่งนะครับ โดยที่ผมจะให้รูปวงกลมเนี่ยนะครับเล็กกว่า นะครับตัวเดิมนะครับอยู่ประมาณ 50% นะครับ เราก็เลือกคำสั่งนะครับเราอาจจะกดตัว preview ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับก็คือดูว่ามัน โอเคไหมนะครับ แล้วเราก็เลือกคำสั่ง copy ครับนะครับก็คือสร้าง นะครับตัวใหม่ขึ้นมานะครับนะสร้างตัวใหม่ขึ้นมานะครับเสร็จทีนี้ นะครับเราก็พลิกกลับด้านครับ นะครับเราพลิกกลับด้านให้ตัว รูปวงกลมเราเนี่ยนะครับมีสีพื้นสีดำ นะครับแล้วก็ตัวเส้นขอบเนี่ยไม่มีนะครับนะ ทีนี้เราได้ในส่วนของตัว ขอบมุมนะครับของตัว Pattern Brush ของเราแล้วนะครับตัวต่อมานะครับก็คือเราจะมาดูในส่วนของตัว นะครับเส้นนะครับเราก็ใช้ตัว Pen Tool นะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดนะครับในส่วนของตัว ขอบนะครับของตัว Pattern Brush นะครับเราก็จิ้มนะครับจุดแรกนะครับ จุดที่2นะครับ แล้วก็กด Ctrl นะครับแล้วก็คลิกไปที่ตรงพื้นที่ว่าง เพื่อเป็นการนะครับ ตัดเส้นนะครับหรือเป็นการจบเส้นนั่นเองนะครับทีนี้ เราก็ ไม่ลงสีพื้นนะครับนะไม่ลงสีพื้นก็เปลี่ยนเป็นเส้นขอบ นะครับแล้วเราก็เพิ่มขนาดนะครับของตัวเส้นมานะครับ เอายาวสักประมาณ สัก 5 pt แล้วกัน 5 point นะครับ ทีนี้เราก็ กดเลือกไปที่เส้นนะครับแล้วก็กด alternate ค้างไว้เพื่อเป็นการนะครับ copy ในส่วนของเส้นลงมานะครับ เพื่อเป็นการ copy ในส่วนของเส้นลงมานะครับเราก็ลองลากๆดูนะครับให้มัน2อันนี้2ชิ้นนี้ตรงกัน ทีนี้ตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว ข้างในกันนะครับแล้วก็จิ้มนะครับนะอาจจะกดตัวชิปเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้เส้นเนี่ยมันตรงนะครับแล้วเราก็จิ้มจุดที่2ไปนะครับแล้วก็จิ้มนะครับ จุดที่3นะครับ จุดที่4นะครับ จุดที่5จุดที่6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็จิ้มไปที่ พื้นที่ว่างนะครับจะเป็นการ จบในส่วนของการลากนะครับ เสร็จทีนี้ นะครับ แล้วก็ลองมาเช็คดูว่าโอเคไหม นะครับ นะครับนะ ก็ได้ละนะครับ อันนี้เราก็ ทำในส่วนของตัวนะครับ ตัวเส้นนะครับรอบนอกนะครับทีนี้ นะครับพอเราสร้างรูปร่างเสร็จแล้วนะครับพอเราสร้างรูปร่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแปลงนะครับรูปร่างนี้ให้เป็นตัวลวดลาย นะครับ แปลงรูปร่างตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัว ลวดลาย นะครับนะให้เป็นตัวลวดลาย นะครับ นะ เดี๋ยวขอ ปรับนิดนึง นะครับ เดี๋ยวอาจจะ มีการปรับ เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มัน เท่ากันนะครับ เพื่อให้ ดู สวยงามนะครับ ก็อยู่ที่เราชอบเลยนะครับ ว่าเราจะนะครับให้มันเล็กให้มันใหญ่ นะครับนะประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ ขอปรับอีกนิดนึง น่าจะพอได้ นะครับนะน่าจะพอได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแปลงรูปร่างที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ให้เป็น ตัว pattern นะครับนะเครื่องมือก็คือมาที่เมนูนะครับ Object นะครับ แล้วก็เลือก Pattern แล้วก็เลือก Make นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการทำรูปร่างนะครับ ให้เป็นตัวลวดลาย นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับไป สร้างตัว Pattern Brush ก่อนหนึ่งก็คือเราต้องสร้างลวดลาย แล้วก็แปลงลวดลายเนี่ยให้เป็น Pattern ก็คือเป็นลวดลายก่อน นะครับนะแล้วก็ตั้งชื่อลวดลายตรงนี้ว่าตัว corner นะครับก็คือตัว มุมนะครับของตัว pattern นะครับทีนี้ ผมไม่อยากได้โดยปกติแล้วนะครับตัว pattern เนี่ยเวลาเขาสร้างมาเนี่ยนะครับเขาจะ default มาเลยว่าเป็น5คูณ5นะครับก็จะมีในส่วนของการเรียงนะครับตัว รูปร่างเนี่ยให้เลยนะครับก็คือ แนวนอนก็คือ 5 คอลัมน์นะครับแล้วก็ 5 แถว แต่ทีนี้ผมไม่ชอบ ผมอยากได้จุดเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นเส้น ก็เลยสร้างเป็น1คูณ1นะครับ ก็เลยสร้างเป็น1คูณ1พอเราได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ เปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับ แล้วก็กด done เลยนะครับ ก็คือตกลงนะครับว่าเราสร้างตัว pattern เนี้ย นะครับ ชื่อว่า corner นะครับ เวลาเราสร้างรูปร่างนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น pattern แล้วเนี่ยครับ ในส่วนของตัวหน้าต่าง swatch เนี่ย นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว pattern ที่เราสร้างเอาไว้นะครับนะ ตัวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวที่2นะครับ ก็คือใช้หลักการเหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่ง object นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัว pattern แล้วก็ make นะครับนะ เสร็จทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งชื่อนะครับ ชื่อตัวนี้ก็คือเราเรียกว่า line นะครับ line L I N E นะครับ ตัวนี้ก็1คูณ1เหมือนกันนะครับนะ1คูณ1เหมือนกันเสร็จทีนี้เราสร้างได้แล้วก็กด done มานะครับนะเราสร้างได้แล้วก็กด done มา ทีนี้พอเราได้ตัวลวดลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างในส่วนของตัว Pattern Brush นะครับเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของ Pattern Brush นะครับเราก็มาที่ตัวหน้าต่างนะครับก็คือ Brush Panel นะครับเราก็มาที่ตัว Brush Panel เสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดมาที่ New นะครับ New Brush นะครับ เป็นการที่เราจะนะครับสร้างตัวหัวแปรงใหม่นั่นเองนะครับ เป็นการสร้างในส่วนของตัวหัวแปรงใหม่นะครับ เสร็จทีนี้เราก็คลิกไปที่ตัว New Brush นะครับ ซึ่งการสร้างหัวแปรงเนี่ยนะครับ หัวแปรงใหม่เนี่ยนะครับจะมีนะครับให้เราสร้างได้อยู่ทั้งหมดก็คือ 5 ประเภทนะครับนะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Pattern Brush นั่นเองนะครับเราก็เลือกมาที่ตัว Pattern Brush เลยนะครับ ก็เลือกมาที่ตัววงกลมข้างหน้านะครับ แล้วเราก็กดมาที่ตัวโอเค นะครับ ทีนี้ นะครับเราก็จะมาสร้างนะครับในส่วนของตัว Pattern Brush นะครับ ทีนี้ตัวมุมเนี่ยนะครับเราก็กดลูกศรมานะครับ Outer Corner Tile ตัวนี้ให้เรากดลูกศรมานะครับ ตรง จุดที่เราจะสร้างนะครับ ตัวนี้นะ เรากดลูกศรขึ้นมานะครับ เสร็จทีนี้เราก็มาเลือกครับนะถ้าเราสร้างตัว pattern มาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกเลยนะครับว่าตัว pattern ไหนที่เราต้องการที่จะมาใช้งานนะครับ เราก็เลือกมาที่ตัว corner นะครับ ตัวต่อมาก็คือ line นะครับ หรือตัว side นั่นเองนะครับ side tile นะครับ side tile แล้วก็กดมานะครับ กดลูกศรมาแล้วก็เลือกมาที่ line นะครับ ตัวนี้นะครับเสร็จทีนี้ตัวต่อมาก็คือ inner corner นะครับ ก็คือตัวหัวมุมนี่เองนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ corner เหมือนกันนะครับนะเป็นในส่วนของ corner เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ตัว start เนี่ยผมอาจจะไม่มีนะครับ ก็คือไม่มีจุดเริ่มนะครับ ก็คือเราจะสร้างเป็นกรอบนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายก็ไม่มีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อนะครับ ในส่วนของตัว Pattern Brush ของเราว่านะครับ เราอาจจะทำเป็น Chinese นะครับborder นะครับนะ Chinese border พอเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ กดโอเค ทีนี้นะครับเราอาจจะลบตัวเดิมไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเดิมเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ รูปร่างที่เราสร้างขึ้นมาเราลบไปครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอสร้างเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกรอบนะครับ ก็เลือกมาที่ตัว Shape Tool แล้วเลือก Rectangular Tool นะครับ เดี๋ยวเราจะลากมาครับปึ๊บนะครับนะแล้วก็สร้างเป็นกรอบขึ้นมานะครับ เสร็จทีนี้นะครับ สีพื้นเราไม่มีนะครับ เราจะมีสีเส้นขอบนะครับ สีเส้นขอบตัวนี้นะครับ เราก็เลือกมาที่ตัว brush นะครับนะไปตัวที่ brush นะครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ brush นะครับทีนี้มันดูใหญ่เกินไปนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขให้มันเล็กลงได้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัว Pattern Brush นะครับ แล้วก็เลือกตัว Scale ตัวนี้นะครับ Scale ก็ 100% นะครับนะก็คือมันจะเท่ากับตัวขนาดที่เราสร้างนะครับ ถ้าเราสร้างเล็กมันก็จะได้เล็กๆนะครับ แต่ทีนี้เราสร้างใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปรับลงมาสักประมาณเอาสัก 25% แล้วกันนะครับนะแล้วก็ใส่ไปที่ 25% นะครับ แล้วเราลอง preview ดูว่ามันโอเคไหมนะครับนะก็น่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็กดโอเคมาอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราอยากที่จะให้ใส่สีนะครับ เราก็เลือกมาที่ถ่ายนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่สีได้นะครับ สามารถใส่สีได้นะครับ ก็กดโอเคมานะครับ แล้วก็ apply นะครับนะตัวนี้ก็จะได้ขอบนะครับ ได้ขอบทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะลองเปลี่ยนสีดูนะครับ เปลี่ยนสี นะครับนะอย่างเช่น ถ้าดูจริงๆก็อาจจะต้องใช้ขอบสีแดงนะครับ 255 นะครับ ตัวนี้ก็คือ 0 นะครับ ตัวนี้ก็คือ 0 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้สีแดงจ๋าเลยนะครับนะจะได้สีแดงจ๋านะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะขยับได้นะครับนะขยับ นะครับ หรืออาจจะทำเป็นรูปวงกลมก็ได้นะครับ ทำเป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัว Pattern Brush นะครับนะเปลี่ยนมาเป็น Pattern Brush นะครับอาจจะมีการ เขียน นะครับข้างในนะครับว่าลอดลายมังกร ลอดลายแล้วก็มังกร นะครับพิมพ์ไทยเนี่ยเขาจะยังอ่านไม่ได้นะครับ เราต้องเลือกเป็นไทยก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำให้มันหนานิดนึง ตัวนี้อาจจะใช้เป็น สีอื่นก็ได้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ จะได้ดูตัดกันหน่อย นะครับ นะครับลอดลายมังกรก็อาจจะ ใช้เป็นสีอื่นนะครับนะอาจจะใช้เป็นสีน้ำเงิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเราอาจจะเขียนนะครับ การทำ Pattern Brush อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำ Pattern Brush นะครับง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ทำเองได้นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปนะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับนะเราก็สามารถที่จะคิดในส่วนของลายเราเองได้นะครับนะก็สามารถติดตามชมนะครับในส่วนของการใช้งานโปรแกรม Illustrator นะครับในเรื่องอื่นๆได้นะครับจากYouTube Channel นะครับให้เราเสิร์ชไปที่ตัวชื่อนะครับ Nutthakarn Temtrirat นะครับนะหรือสามารถที่จะมาเรียนได้นะครับที่โรงเรียนฝึกอาชีพนะครับกรุงเทพมหานครดินแดง1นะครับอยู่ตรงนะครับซอยประชาสงเคราะห์ 17 นะครับก็วันนี้ขอจบการนำเสนอนะครับการทำ Pattern Brush นะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับมีการใช้เครื่องมืออะไรนะครับก็ลองติดตามกันดูได้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ